ได้เนี่ย
อ๋อ ทุกคนสวรรค์มาตลาดราคากลับแล้วฝนตกฮำอาสิมาซื้อเครื่องเมื่อเปิดห้านจ้าบางแน่ ฝนฮำตกลัดทางเลยตอนนี้ เปียกแยบแยบ มากับน้องเมย
มันกำหัวอยู่แล้ว
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็คือทางเปียกไว้แล้ว
จำจำหนามันที่มันโฟกัสนะเออจับเอามือเจ้าแต่ไว้โอเคมันสิครึ่งอยู่นั่นแหละครึ่งหนาโทรศัพท์เออ มื้อนี้ทุกคนน้ำนะมันถ่วมหนทางแล้วเนาะบ่ฮู้ว่ามันตก แต่นี่ฮอดไซแต่ว่าตอนนี้ซอนท่านก็ออกแต่ปากซองเนาะท่านก็ออกแต่ในเมืองสองคอนจ้ะกำลังสิมุ่งหน้าเมื่อบ้านนาหัวคำบ้านนาห้อยปังเบิ่ง น้องนี่สามารถปล่อยป่าได้เลยแฮ่
เล็กน้อยเลยดำนะคะ
โอ้ นี่แต่เอามือแต่หล่นอยู่โผล่นะเออค้ำหน้าจอไว้เลยค่ะว้ายม่วนบ่ลูก เวลาฝนตกใหม่ก็สิดีใจแน่จักหน่อยเนาะ เบิ่งในนี้นี่นี่ป้ารถถีบป้ารถถีบม่วนบ่ <laughs> นี่มันเริ่มเบิดแล้วเด้
โอ้ยสรุปตอนนี้ก็เปียกเลย
อย่าว่าตกแห้งแต่บ้านน่ะนี่ นี่น้ำท่วมทางเลย อยู่ทางภูมิฝนอยู่ เอา <laughs> ชุมเจ้าฝนคือตกจังสิ ฝนน่ะกำลังเบิดแล้วพี่น้องเบิ่ง อยู่ทางบ้านบ่มีฝนเนาะถามหมู่สวนกันเมื่อกี้นี่ อากู
เบิดเลย
ปีที่แล้วเนี่ยสวรรค์กับเซาแซงนะมุนติ๋วนั่นนี่แหละลอยในทางหนา
อ๋อ
<laughs> กลับมาซื้อแนวกินยำอันยามฝนตกนี่แหละ อ้าฝนตกบ่ทั่วฟ้า ฝนคือมาดีแต่ในนี่แท้ ป้าเท่าเฮาน่ะเปียกเลยเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อแต่ว่าเบิ่งบรรยากาศฝนลิ้นไปก่อนทุกคน โอ้ my god ยันมืดเด้อ ว่าสิหาเพื่อนเวลี่เพิ่นกับนี่มันเพื่อนเพื่อน สาวเมยก็เลยบอกว่าแค่เพื่อนเราเพื่อน เอาแค่ คนมันคือหาเพื่อนนี่ เปียกแอบแหยบทุกคนตอนออกมาแต่ตลาดนั่นก็บ่ได้มีฝนมีอยู่แต่ว่าน้อยหนึ่งพอขี่มาฮอดบรรณาคำนน ฝนเบิ่งเนี่ยเปียกปานลูกนกตกน้ำเนาะอันนี้เครื่อง มีทั้งผักและก็นมหมูอยู่กับตารถเนาะ สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขูสุคนสบายดีตอนบ่ายจ้า ออกมาแต่บ้านนะเที่ยงเนาะตอนนี้บ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องเบาแป๊บสวันเดอร์พี่น้องเนาะ ช่วงนี้เห็นสวรรค์ลงหน้าลงหลังกะขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะมันสิเบลอๆในจักหน่อยมันถ่ายสอง แล้วเฮาก็สิมาถ่ายบรรยากาศทางเมื่อให้เบิ่ง ทางบ้านนะฝนบ่แห้งแต่บัดนี้มันเป็นขี้ตมจ้ะ ออกมากับน้องเมยนี่ คันยามแล้งก็ขี้ฝุ่นยามฝนก็ขี้ตมบ้านสวรรค์น่ะจักสิเอาจั่งใด เมื่อก่อนเด้อขออนุญาตขับรถนะคะอ่ะน้องสาวบุเนี่ย
อ้าวบ่เคยขามนี่เด้
ทางหน้านะยังอืมเบิ่งเนี่ยฝนนะมันตกเป็นทาง
พู
บุเนี่ยซุมเจ้า อันนั่นนั่นมันตกเลยได้ทางนั้นนะ
อืม
ตกตกทางบ้านน้องยอไป ตกเป็นเส้นเป็นเส้นมึงเนี่ยเมฆมันไหลไปเบิดเลย
แล้วทาง เอาบันไลไปพุ่น
อือมันไหลไปทางไหนทางเฮาเลยแจ้งอย่างปัง อุตส่าห์ดีใจบุในแข้งว่าเมื่อกี้นี่น้ำนะไหลทางจากจากสวรรค์คิดว่าเออเมื่อฮอดบ้านคือสิได้ดำหน้าเลยแหละว่ะ บ่แล้วมิดเองแสง ปะ ฝนตกบ่ทั่วฟ้า โอ้กลุ้มใจจังเลย หนาวได้บัดนี้ค่ะ
เราจะมาฮอดงานไหมเนาะ
เบิ่งเนี่ย รถใหญ่เขาเจ้าเที่ยวเลยมันเป็นขีดตมเนาะโอ้สั่งมาเป็นแนวนี้ พออยากคานไปหนทาง <laughs> ผู้ใดขับรถบ่แข็งแน่นี่ไปบ่ได้เด้อจ้าเนาะทางมันมื่นถนนมันลื่นมันเป็นดินลื่นๆนะเด้ทุกคน ตกมาละยามฝนนี่ก็สิลำบากหนทางนี่แหละเนาะ ไปไวก็บ่ได้แล้วบัดนี้ค่อยต่อๆต่อๆอืม
ตกมาพอทางเปื้อนซื่อๆ
อืม เบิดแล้วสงสัยฮอดแต่นี่นี่แล้วเลย
ดีอยู่ค่ะ ไว้วันนี้ย้อนนั้นนะที่ยังเสือกยัง
ไปลง <laughs>
ทางนอน
เบิดบ่อนขี้ตมทั้งลุ่มนะคือสิบ่นั่นปานใด
อ๋อ พอเมื่อหอดเดี๋ยวมันจะโตกทางเอานะ
เอาเฮาสิน้ำฝนเมื่อ ไปเด้อฝนเอ้ยเมื่อตกอยู่บ้านข่อย เออเอาฝนเมื่อนำก่อนโอ้ยทางนี้นะมืดซื่อๆ อุตส่าห์ดีใจเนาะ
เบิดแล้ว
พูดมันมาอีกแล้วงนหนึ่งทางหน้า
อ๋อจะแสดงว่าเขาต้องเมื่อหอดแล้ว
ตรงเออ
ว่า
แม่นอันนี้เห็นเขาเจ้าเห็นหน้าว่า มันก็เห็นปีนี้ ปกตินะเห็นเขาเจ้าดำนาก่อนหมู่ได้นี่ อันนี้เป็นบ้านคนไทยด้วยจ้ะ บ้านลุงหลัด บ้านผัวเจแหละ
อ๋อคือบ้านว่าไซ
แม่น แล้วก็เป็นอันบ้านอันเขาเอื้อยลัดบ้านไอ้กอแก้วนำเนาะ อยากให้ยำทางนี่ ย่านแต่เขาเจ้าเหยียบขี้ตมใส่นั่นแหละ
รอ
<laughs> รอดว่าสัญญามาเลย
พูดยานะ
นั่นๆพี่น้องเห็นบ่อยู่ไอ้
กำลัง
ปลายทางอ่ะ มันมีเมฆครึมๆแหล่ๆนะมาอีกแล้วงนหนึ่ง จักว่าหอบนี่ตกอยู่เชิงบ้านหัวค่ำบ่จักเลย
ตกเด็กมัน
ฝ้าวเมื่อก่อนจ้ะ
เสือเอา
นมหมูกะคันฝนตกซุมื้อกะสงสัยสิได้เฮ็ดสู่คนงานดำนากิน <laughs> ปาดโถ คือคักอะลีเนาะ ถ่ายรูปไว้ให้ได้เด้อ ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนกำลังสิตก ซอนรู้สึกว่า บรรยากาศตอนนี้มันเป็นบรรยากาศที่ดีเนาะมันสดชื่นอยู่หักกะย้านแต่ฟ้าแตกฟ้าแล้งหั้นแหละ
อยู่อันนี้พาบอลเหลืองไปแล้วค่ะ
เออ แม่นใครแน่แต่ฟ้าบ่เหลืองบ่แตก คันซั้นน่ะคือสิบ่กล้าขับรถลงมาส่ำใดนี่ อ๋อ ยังอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจั่งสิฮอดบ้านนาหัวคำ ขับรถก่อนเด้อจ้าแป๊บหนึ่ง
เรือแล้ว
นี่ ครับ ทุกคนฝนกำลังมาอีกแล้วด่านที่สอง
ได้เลยเหลือมาเริ่มทำผิด
อุ้ย
อุ้ยขาวจัดผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขี่ลงมาให้เบิ่งวางนี่
เส้นหลอกน้อง
ฝนตกสองเทื่ออยู่หอดเรือน เห็นแล้ว ฮะเห็นแล้ว เลขอะไร
ๆจากมันอาจจะเห็น
เป็นกระตัก
เสือเขาเปรียบมาเลย
หนาวเลย เดี๋ยวนะนะนะซูมไปหน่อยเลย ไปละไปละ มาเลย พักไว้ก่อนเนาะ มันเห็นแขนเจ้าหลาย อุ้ย เทียบกับยังไทยเมื่อกับยังเมื่อ แต่ยังสิสูงหลายก็ได้ก็ได้
มันจะต้องทับ
เจ็บพี่น้องคนที่อยู่ทางหน้ามันเจ็บ ก่อนสวัสดไปมันบ่ได้โซกเด้ หนาว สู้สิ ชีวิตนี้ต้องสู้จ้าสู้ทั้งแดดทั้งฝน
เราที่สุดก็คนว่า
เบิ่งสภาพกระหม่อม
คนที่เปียกเยอะที่สุด
ฮอดเฮือนแล้ว
สวัสดีค่ะ ลำโพงแอปเปิลรับประกัน สอง ปี
จ้าจ้ะฮอดแล้วซื้อเครื่องขายยามใดฝนน้ำยามนั้น
ทำกับบ่แม่นทำอยู่บ้าน
มาพี่ฝนบ่ตกสิ
มาฮอดบ้านเพิ่นมื้อนี้
เอ้ยสวัสดีเจ้าค่ะ
เงียบๆป๊อด
เปียกคำ
เครื่องขายเอ้ามีดเท่าไปไสวะ
หยังนวมบ่
แม่นคิดว่าคันแม่นฝนตกเรื่อยๆก็สิปิ้งสู่คนงานดำนากิน <laughs> ก็คงฝนแฮงเนาะเมื่อนี่คือสิบ่ได้เฮ็ดขายแล้วอะผักกะหล่ำพี่น้องพร้อม อันนี้สิมาเฮ็ดปิ้งกินนะกินด้วย หรือว่าอันมาล่าอะไรทุกคน อันนี้ครีมทาหน้าซ้อนใส่ครีมอันนี้แหละรู้สึกว่านี่สิวใครเนี่ยอันนี้เครื่องข้าวแสงจะนมหมีซื้อมาปั่นนี่แต่ว่าอยู่พี่นะแพงอยู่ได้หักไปซื้ออยู่เอาหันอยู่หันขายส่งนะถึกอยู่แต่ว่าแถวบ้านเฮาเขาจะบ่ค่อยมาขาย
เฮ้ยเขาว่าอยู่หน้าคำนวณอยู่ปากช่องฝนตกแห้งแห้งอีวันว่าจนน้ำไหลทางทางบ้านเฮาไปตกได้เธอเฮ้ย
เบิดแล้ว
ปล่อยปล่อยตอนนี้นะปล่อยเอาลงมาลงมาละแวะเด้อแวะเด้ออยู่เงินอยู่หม่องนี่แหละหม่องเก่า
เปียกออมหยอบพี่น้องเดี๋ยวสงสัยสิได้ออกไปเปลี่ยนสูทก่อนจังสิได้เข้ามาเฮ็ดอีกเนาะ
เก่าที่เดิมนี่แหละ อ่ะกูสิได้ชะแตกบ่สหว่าสิเฮ็ดกิน
ก็เฮาเปียกตอนนี้นะ
อันไหนสิเฮ็ดกินนั่น
โอ้
เด้อ
นี่นี่อันนี้นะซื้อมาแซ่กัน
เฮ้ยตกลงสิเฮ็ดอยู่เป็ดนั่น
มันกินยาก
ว่าสิ อีอันนี้เพราะว่ากินยากไปสิเฮ็ดเฮ็ดบ่ตัวเฮ็ดบ่เป็ดจะเป็ดมาไว้ให้ตัวเฮ็ดคันเฮ็ดเลือดแปะเลือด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 ตาเลือดแตะน่ะแม่เฮ้ย
สิว่า
ตอบแน่ตอบไปไว้ในก่อนมันสิคำก่อนเด็กสิออกไปทับเป็ดนั่น
อืมหาคันกินแต่เว้นก็พอเฮ็ดอยู่แล้วก็ปิ้งกินน้ำเอาบ่นะ
เพราะว่ามันสิไปเชมันสิไปเฮียนแล้ว
บุแน่ เอาละใส่นะอ๋อหมู่เพิ่นสิขึ้นไปเรียนต่อเลยอยากเลี้ยงส่งนี่ปิ้งจีนมาล่านะคะทุกคนตะกี้ว่าอยากกันไปนั่งปิ้งอยู่เถียงรู้เลินนำบรรยากาศดีๆเลยเนี่ยนะ
กินเลี้ยงกัน หนึ่งปีสอง ทางนี้นะบ่ได้ตกนี่เช้าเลยเด้ปล่อยๆมาเป็นพลอยๆแล้วก็เช้าเลยเด้
เอาไหมโอเคจ้าสิออกไปหาเปลี่ยนสุดอยู่นาแล้วก็สิเข้ามาบ้านเนาะจักโมงเลยเอ้ยมันสิทันได้ขายได้เอ่ยอยู่บ่ผู้
ป๊าด
ป้าคือไวเธอเวลานะ
สี่
เข้าไปแป๊บเดียวเนาะ
สามโมงสี่โมงห้าโมง
จ้าพี่น้องเอ้ยเวลามันไหลแล้วเนาะสิได้ลาแล้วเด้อขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามเนาะและก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวันเด้อเนาะไปแล้วจ้าสบายด
สวัสีดีค่ะ
ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ
บ้ามันยาวขี้คร้านเบิ่ง
<laughs> เบิ่งซะเถอะ